เคสตู้ปลาราคาพันกลางๆ จากแบรนด์ Silverstone ฟังก์ชันจัดเต็ม จะเป็นรุ่นไหนไปดู สวัสดีครับ ผมโอนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตรุ่นใหม่จาก Silverstone ก็คือรุ่น Lucid 04 นะครับ ก็วันนี้เอามาให้ดูทั้ง 2 สีเลยนะครับ สเปคเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาครับก็เดี๋ยวจะพามาดูตัว Lucid 04 สีขาวนะครับ เริ่มจากดีไซน์กันก่อนเลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเคส Panoramic View 270 องศา หรือที่เราเรียกกันก็คือเคสตู้ปลานะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมีกระจก 2 ด้านนะครับ ด้านข้าง 1 แผ่น แล้วก็ด้านหน้า 1 แผ่น จะให้มุมมองเรามองเห็นอุปกรณ์ด้านในได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะมองจากด้านข้างหรือมองจากด้านหน้านะครับ ส่วนเรื่องของ Airflow เรื่องการระบายความร้อน จะเห็นว่าด้านล่างมีเจาะตะแกรงมาทั้งด้านหน้าและด้านข้าง ตัวเคสเนี่ยดูดลมเย็นจากด้านล่าง ระบายความร้อนออกจากด้านบนและด้านหลัง จะเห็นว่าตัวเคสมีพัดลมแถมมาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ด้านหลัง 1 ตัว แล้วก็ด้านบนอีก 2 ตัวเป็นพัดลม 120มิลลิเมตรแบบมีไฟ ARGB นะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวพามาดูด้านในกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแกะตัวกระจกให้ดูก่อน อย่างตัว Lucid 04 ตัวนี้เนี่ยถอดได้ทั้งหมด2บานเลยนะทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ถอดได้เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเริ่มจากด้านข้างก่อนมันจะมีสลักตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยแค่ดันออก แล้วก็ดึงขึ้นครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็ดึงออกเหมือนกัน แล้วก็ดึงขึ้นครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็เคสตัวนี้เนี่ยรองรับเมนบอร์ดได้ขนาดสูงสุด Micro ATX แล้วก็รองลงมาเป็นขนาด Mini ITX นะครับสำหรับเคสตัวนี้ครับรองรับพัดลมได้สูงสุดทั้งหมด 7 ตัวนะครับ จะมีด้านหลัง 1 ด้านบน 2 อันนี้แถมมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างตัว cover power supply ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มอีก 2 ตัว แล้วก็ด้านข้างเมนบอร์ดตรงนี้ติดเพิ่มได้อีก 2 ตัว แต่มีเงื่อนไขนิดนึงก็คือถ้าติดพัดลมด้านข้างเมนบอร์ด 2 ตัวตรงนี้ อาจจะต้องดูไซส์เมนบอร์ดที่ขนาดความกว้างไม่เกิน 8.9 นิ้วนะครับ เคส Lucid ตัวนี้นะครับขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ด้านกว้างเนี่ยกว้าง 230มิลลิเมตรหรือว่า 23 เซนนะความสูงเนี่ย 456มิลลิเมตรนะครับหรือว่า 45 เซน 45.6 นะครับ ด้านลึกหรือว่าความยาวเนี่ย 36.4 เซนติเมตรครับ ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆของตัวเคสนะครับ จะอยู่ทางด้านบน จะมีตัว power switch เปิดปิดนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับไฟ ARGB ของพัดลมนะครับ ตัวพอร์ตหูฟังแล้วก็ไมโครโฟน USB 3.0 ทั้งหมด 2 แล้วก็ USB Type C 1 ช่อง ก็ด้านบนนะครับมีตัว dust filter มาให้นะครับ เป็นตะแกรงกรองฝุ่น สามารถถอดออกได้ทำความสะอาดได้ครับ ถัดมานะครับก็จะสังเกตว่าเคสตัวนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ส่วนเคสตัวนี้สามารถรองรับการ์ดจอยาวได้สูงสุด 350มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัว PCIe slot มีมาให้ทั้งหมด 5 สล็อต แล้วก็ถัดมานะครับเรื่องการรองรับของตัวชุดน้ำหรือว่า AIO Cooling นะครับ ก็ เริ่มจากด้านหลังก่อน ด้านหลังเนี่ยได้ 120มิลลิเมตร ถึง 140มิลลิเมตรแล้วก็ด้านบนติดตั้งได้ตั้งแต่ 1 ตอน 2 ตอน แต่ว่า 2 ตอนเนี่ยใส่ได้สูงสุดถึง 14 เซนก็คือ 280มิลลิเมตรนะครับ สำหรับทางด้านหลังนะครับ ตัวเคสก็ หมุนน็อต2ตัวด้านบนด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> สไลด์ออก นะครับก็จะเห็นตัว เคสด้านใน พอเปิดฝามาแล้วนะครับ ก็จะเห็น สายไฟต่างๆนะครับ ของตัวเคส ก็จะมีเริ่มตั้งแต่สายของพัดลมแต่ละตัวมาเชื่อมกันที่ตัว controller สำหรับเคสตัวนี้ก็มี controller มาสำหรับการควบคุม ไฟแล้วก็รอบในการหมุนของพัดลมนะครับสำหรับตัวชุดน็อตนะครับ ก็มีแถมมาให้ แล้วก็ตัว cable tie ก็มีมาให้ แต่ที่เป็นสิ่งที่พิเศษขึ้นอีกนิดนึงก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น จุดสำหรับติดตั้ง power supply ก็สำหรับเคสตัวนี้จะติดตั้ง power supply ไซส์ ATX PS2 นะครับ ขนาดความยาวไม่เกิน 15 เซนติเมตร อันนี้ก็อาจจะต้องเช็คนิดนึงว่า power supply สำหรับใครที่ยาวเกิน 15 เซนอาจจะต้องพิจารณานิดนึงนะครับ ถัดมาเลยจาก power supply ก็จะเป็นตัว สำหรับใส่ hard disk 3.5 นิ้ว แล้วก็ SSD หรือ hard disk 2.5 นิ้วนะครับ ก็รองรับ hard disk 3.5 นิ้วสูงสุด 2 ตัว หรือด้านบนจะเปลี่ยนเป็น SSD 2.5 นิ้วใส่ก็ได้ครับ สำหรับตัว bay ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถ ถอดขยับได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่จัดสายมากขึ้น ก็สามารถขยับออกมาอย่างตัวนี้ก็ขยับออกมาแล้วนะครับ หรือว่าใครจะถอดออกเลยก็ทำได้เช่นเดียวกันโดยการหมุนน็อต2ตัวนี้แล้วก็ดึง ถาดออกมาเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD นะครับสำหรับด้านล่างนะครับก็ จะมี dust filter มาให้เหมือนกันสำหรับตัว power supply ก็ ถอดทำความสะอาดได้เหมือนกับ dust filter ด้านบนนะครับ สำหรับตัวขาของตัวเคสทั้ง 4 ด้านก็จะมี ยางรองมาให้นะครับ ข้อดีก็คือเวลาเลื่อนเคสขยับเคสอะไรเงี้ยครับก็ลดแรงเสียดสีของตัวเคสทำให้โต๊ะไม่เป็นรอยได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะช่วยซับเสียงด้วย เวลาที่พัดลม ติดตั้งพัดลมเยอะๆ แล้วพัดลม ทำงานหนักจะเกิดจะลดแรงสั่นสะเทือนที่จะส่งจากตัวเคสมาถึงที่โต๊ะของเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเคส SilverStone Lucid 04 สำหรับราคาเปิดตัวนะครับ สีดำก็ ราคา 1,590 บาท แล้วก็สีขาว 1,690 บาท รับประกัน 1 ปีครับครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปข้อดีของตัว Lucid 04 ก่อนนะครับหนึ่งเลยก็คือรองรับการ์ดจอขนาดใหญ่นะครับ CPU cooler ที่เป็น Air Cooler หรือว่าซิงค์ลมเนี่ยก็แทบจะใส่ได้ทุกรุ่นที่มีขายในตลาด แล้วก็ตัวพอร์ต USB เนี่ยก็มาค่อนข้างครบทั้ง USB 3แล้วก็ USB 3.2 ที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยก็มีพัดลม ARGB มาให้ทั้งหมด 3 ตัวติดตั้งมาให้เรียบร้อยพร้อม controller ครับสำหรับข้อสังเกตนะครับนิดนึงครับก็สำหรับ user ท่านใดที่จะติดตั้งพัดลมตรงด้านข้างเมนบอร์ดนะครับก็อาจจะต้องดูไซส์เมนบอร์ดนิดนึงจากที่เคยแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ตัว PCIe slot ด้านหลังที่เป็นแบบถอดเนี่ยมีแค่ 1 ช่องที่เหลือจะต้องเป็นแบบหักนะครับ ซื้อสินค้าไอทีอย่าลืมสังเกตสติ๊กเกอร์ Ascenti แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ